นี่เขา ใส่ไปแล้วเนาะตะกี้เกิดผิดพลาดทางเทคนิคน้อยนะเจ้า อันนี้เขา เติมอันนี้เขาเออเป็นสูตร จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรกากาแฟนะเจ้า สูตรกากาแฟเดี๋ยวเขาเขย่า มันจะได้เป็นสีนี่นะเจ้าสีกาแฟ หอมกาแฟจะได้ซาบ แบบกินมีมีกินกาแฟผสมนะเขา สูตรนี่อย่าเป็น ปุ๋ยเจ้าเป็นจุลินทรีย์ตัวเป็นปุ๋ยตัว แล้วก็ไล่แมลงตัวเจ้า อันนี้เขาใส่ไปแล้วหนึ่งอย่างละหนึ่งช้อน อันนี้สูตรขี้ควาย ไข่แดงเขาเติมอาหารไปนะเจ้าเพราะว่าวันนั้นเขา เขาเนี่ยไว้เมื่อเดือนเมษา แล้วทีนี้อาหารมันหมดเขาก็เลยเติมไป สูตรขี้ควายเป็นสีนี่ สีขี้ควายเลย เป็นปุ๋ยจุลินทรีย์ปุ๋ยสูตรขี้ควาย อันนี้เป็นน้ำเสาเข้าเป็นน้ำเสาเข้าเข้ากล้อง อ๋อ ใส่อย่างละหนึ่งช้อน อันนี้เป็นน้ำเสาเข้า อี เอ็ม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำเสาเข้าก็ยังออกเป็นสีนี่ สีโอรสโอรสเจ้า นี่ได้แล้ว ตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคมแล้วเจ้า ได้เดือนเดือนวันนี้พอดีนะเจ้า วันนี้วันที่ห้าสิงหาได้เดือนพอดี อันนี้จะเป็นสูตรจุลินทรีย์แปดเสียนเจ้า เสียนที่หก ปุ๋ยสูตรสิบหกสิบหกสิบหกเจ้าเขาเนี่ยไม่เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม มันก็เป็นปุ๋ยเรียบร้อยของ ร้อยตำรวจเอกสามารถนาดสูงเนินเจ้า ทำไปแบบนี้เขาทำไว้สองขวด อันนี้แปดเสียนเหมือนกันแต่มันจะเป็นแปดเสียนพิเศษหน่อยจะเขาใส่กากกาแฟสด เขาใส่น้ำกาแฟสดน้ำกาแฟไป แล้วเขาก็เอาจุลินทรีย์จุลินทรีย์แปดเสียนใส่ไปเจ้าหัวเชื้อตั้งต้นมันน่ะนะเขามี มันก็เป็นสูตรนี่นะเจ้าสูตรพิเศษเขาจะใส่ไป ไหลแมลงเป็นปุ๋ย สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษเขาทำขึ้นมาเอง อันนี้เป็น จุลินทรีย์ที่มัน ที่มันตายแล้วเนี่ยมันตายมันก็เป็นปุ๋ยได้ ใส่สองจ้อน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะแต่มันตายเชื่อมันหมดหน้า เดี๋ยวเขาจะเอา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรผงชูรสใส่ไปจ้อนหนึ่ง เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแต่ละแดงๆแบบน้ำ สุดท้าย เขาก็กะประมาณไปเลยน้ำในนี่ประมาณสิบลิตร หนึ่งถัง เรียบร้อย เดี๋ยวเขาจะเอาไปฮด เขามีบัว เขามีบัวรดน้ำแล้ว อ่ะ
แล้วเราก็หาหัวบัวนะครับแหมอันหนึ่งนะครับ ที่เราบ่ได้เตรียมไว้ยืมมานะครับ มาใส่แหมอันหนึ่งเพื่อเราจะไปหดนะครับ เราเราไปดูการรดนะครับ ว่าเป็นจะไดนะครับ
อันนี้มันออกดอก ใส่ต้นมันอยู่นี่ ต้น
นะครับหดแล้วนะครับ
อันนี้จะเป็นเหล่งดอกเหล่งผลนะของ ดาวของอันถั่วอันนี้ ถั่วอันหมาหมุยอินเดีย ถั่วหมาหมุยอินเดีย ใส่เพราะมันกำลังออกดอกเจ้ามังขอดอกมันนี่ นี่หน่วยน้อยมันจะ หน่วยของหมาหมุยอินเดียอันนี้เป็นพันธุ์เม็ดสีขาวนะเจ้า พันธุ์เม็ดสีขาว นี่เปิดกำลังจะออกดอกนะเจ้า ก็จะเป็นหน่วยที่นี่ ดอกมันนะเจ้าออกดอกเขาก็จะมาบำรุง มีแค่เห็นต้น พอใส่ยางได้สองอย่าง รอบนี่เขาจะใส่ อันนี้ตัว ดอกกล้วยไม้เจ้า เขา เขาเอาฮื้อมาเหยียบตายแล้วนะเจ้าดอกกล้วยไม้ เหยียบตายแล้วเขามาบำรุงฟื้นแล้วเจ้า พอแล้วดอกมันออกดอก <coughs> ก็เขามาทำใหม่ อันนี้เขามาดูที่มันมี อันนี้เขายังไม่ได้เก็บเลยนะพี่ อันนี้เขาหดไปตะวาแล้วเจ้า นี่นะ เขาหดไปตะวาหดมาปุ๊บฝนก็ตกใส่พอดีเลย เขาเขาตัดไปรอบหนึ่งรอบรอบนี่เขาไม่ได้ตัดเดียว ตัดไปรอบละอันนี้เป็นออกรอบใหม่แหมไม่ได้ตัดเดียว เดี๋ยวเขาจะเอาดินมาใส่ แล้วก็บำรุงมันแหมใหม่ อันนี้ก็บ่มีอย่างละเรียบร้อยแล้วเจ้าวันนี้ เดี๋ยวเขาอยากทำการเที่ยวรอบบ้านของกำก่อน
อืม พริกนี่นะครับที่เฮาหันนี่คือกินได้ทั้งครอบครัวนะครับ ประหยัดครับบ่ต้องไปซื้อครับ ทำปุ๋ย ตัดตีลายตีตะกี้นะครับ แล้วก็เฮาก็ เอามาใส่ตัดนี่นะครับเฮาใส่ก่อนหน้าละทุกวันเฮาก็จะใส่ครับสองวันสามวันครั้งนะครับมันก็เลยได้กิน นะครับ ประหยัดเงินไปนะครับถ้าซื้อเขาก็ห้าบาทนะครับเมื่อแต่กินบ่ตันก็เหี่ยวแห้งของเป็นเหนาเป็นล้าของขว้างไปของอันนี้ฮะเขาอยากจะกินแต่ใดเขาก็เก็บแต่อันนะครับวันต่อวันนะครับ มันก็จะสดตลอดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแต่อี้นะครับสวัสดีครับ